โอเค วันนี้มันมีเกมใหม่มานะครับ มันชื่อเกมอ่ะ Dragon raja เออ อืม คือผมลองหลายวิธีแล้วกว่าจะลงได้ใน BlueStacks นะ ซึ่งถ้าบางคนมันมี BlueStacks แล้วก็มันต้องโหลดโปรแกรมเคลียร์ของ BlueStacks มาก่อนนะครับ ในเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวลองไปคลิกเว็บแล้วก็มาโหลดตรง all all version นะครับผม แล้วก็กดลิงก์โหลดไปเลย อ่า กดโหลดไปเลยนะครับ แล้วกดเปิด อ่ะ แล้วทีนี้ก็รอมันถอนการติดตั้งนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะครับผม ข้ามตอนที่ถอนเสร็จแล้วนะครับ อ่า โอเคครับผม มันถอนเสร็จแล้วนะครับ อันนี้น่าจะถอนเสร็จละ อันนี้มัน มันลองคลิกเข้าไปดูถ้ามันเหลืออย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วมันก็จะบอกว่าไม่มี ไม่มี ไม่มีไฟล์เดอร์แล้วนะครับ โอเค หายไปแล้วนะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ BlueStacks อันนี้เอาไว้นะครับ หรือว่าบางคนก็เข้าใน Google search หาเลยก็ได้ครับ BlueStacks อ่ะ แล้วเราก็มาคลิกโหลดนะครับ อืม อ่ะ ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค ดาวน์โหลดเลยครับ อืม ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ก็เปิดเลย โอเคครับ แล้วก็เลือกครับว่าจะลงในไดร์ไหน ผมเลือกลงที่ไดร์ดีนะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมขอข้ามขั้นตอนไปถึงตอนลงเสร็จเลยนะครับผม อ่ะ อ่ะ โหลดเสร็จละ อ่ะ มันยังโหลดอีก อ่า โอเคครับผม ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมมันกำลังรันขึ้นมาเองนะ อ่ะ บางคนถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆนะครับ ลองติดตั้งใหม่ แล้วก็ลองปิดสแกนไวรัส หรือว่าก่อนติดตั้งก็ลองปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับ เพราะมันอาจจะติดที่ตัวโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ มันเลยอาจจะมีปัญหาทำให้ลงลงเกมบางเกมไม่ได้ หรือโปรแกรมมีปัญหานะครับผม โอเคครับ ลงชื่อเข้าใช้ อ่าโอเคครับ ลง เกมอันนั้นนะครับ อ่า Dragon Raja อะไรนั่นนะครับ โอเคครับ แล้วก็ติดตั้งไปเลย เกมนี้เหมือนว่ามันจะเป็นใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสองศูนย์ห้า นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ามันอาจจะไม่ได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจมันได้ไหมนะ ก็ ถ้าได้ชัวร์ๆน่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะผมว่านะ โอเคครับ เดี๋ยวผมข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดไปเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงตั้งค่าก่อนนะครับ ว่ามัน มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า อ่ะ ลองตั้งค่าตรงนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย คูณเก้าร้อย แล้วก็ตรง ดี พี ไอ เป็น สองร้อยสี่สิบ โปรแกรมอันนี้ก็เป็นประสิทธิภาพ OpenGL แล้วก็การ์ดจงการ์ดจออะไรครับ ลอง ลองดูนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่า โอเคครับ ลองมาลองมาลุ้นดูว่ามันจะเปิดได้ไหม มันขึ้นหน้านี้นะว่าปกติของผมบางทีมันจะขึ้นหน้าดำไปเลย อย่างเงี้ย น่าจะได้ โอเคครับเนี่ย แบบเนี้ยคือลงได้นะครับ เพราะว่าเมื่อ ตอนเช้าที่ผมลองลงผมไม่ได้ใช้โปรแกรมตัวลบ all version ของ BlueStacks นะครับ มันอาจจะมี BlueStacks อันเก่าหลงเหลืออยู่ มันทำให้ ติดตั้งไม่ได้นะครับ อาจจะมีส่วนนะครับ โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะ เอ่อ อืม กระตุกเล็กน้อย โอเค เดี๋ยว ผมขอตั้งค่า BlueStacks ก่อนนะครับ ให้มันลองมาดูนะครับว่าตั้งค่าสูงมันจะเข้าเกมได้ไหม ต้องบันทึกแล้วก็รีสตาร์ทนะครับ อ่า เมื่อกี้ตั้งค่าตรงนี้แล้วนะครับ ตั้งค่าตรงโปรแกรมต่อ อืม ลองเปิดให้ เอฟ พี เอส ไปเลย สองร้อยสี่สิบ ไปเลยครับ แสดง เอฟ พี เอส ด้วย อ่า อันนี้ก็ น่าจะโอเคแล้วครับ สี่ ซี พี ยู ความทรงจำ แรมก็ สี่ สี่จิก โอเค อ่า อืม ลอง อ่ะโอเคครับ เมื่อกี้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองตั้งค่าแบบนี้ ลองตั้งค่าแบบนี้ดูนะครับ ว่ามันจะเข้าเกมได้ไหม ตั้งความละเอียดเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณแปดพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็ ดี พี ไอ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ frame rate สองร้อยสี่สิบ นะครับ มันอาจจะไม่ในเกมมันไม่ถึงนะครับ ผมว่าประมาณ สามสิบหกสิบ นะครับ ในเกมอะ ตั้งให้มันสูงลองดูนะครับ ว่ามันจะเข้าเกมได้ไหม อ่า เข้าได้ครับ เข้าได้ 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 โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูการตั้งค่าในเกมกันเลยนะครับผมว่าตั้งค่ายังไงให้มันมีความละเอียดสูงๆแบบภาพสวยๆ โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังกดสตาร์ทไม่ได้ครับ มันกำลังโหลด อ่ะฮะ มันกำลังโหลดนะครับ ตัวละครที่ผมลองสร้างเล่นๆในมือถือดูนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตรงอ่าการตั้งค่าในเกมเลยนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ รอไปโคตรนานนะครับ โอเค โอ้โอเคครับ เข้ามาในเกมแล้ว ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอ้ โอเค เดี๋ยวลองมาตั้งค่าในเกมกันเลยนะครับ อืม ปุ่ม <laughs> เอ่อ มันตั้งค่าไงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวผมหาปุ่มก่อน อ่า โอเคครับผม เจอละปุ่มตั้งค่า ไปคลิกตรงเลขบวกนะครับ แล้วก็ตั้งค่า อ่า อืม มันมีตั้งค่าอิสระ ช่วยต่อสู้ อัตโนมัติ แชร์ภาพ เช้ามืด อืม แถบเลือดบนหัว ลากความเร็วหน้าจอ มุมมองอิสระนะ มุมมอง ล็อกมุมมองก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ นี่ ที ไป ต่อสู้ความเร็วเลน ความเร็วเลน อันนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากนะครับ ไป ตรงจอภาพเลยดีกว่าครับ อ่ะ นี่ไง อัตรา frame rate อ่ะ ลองอันนี้ก่อน อันนี้ประมาณสาม ก่อนนี้ไม่รองรับนะฮะ อื้อหือ โอ้ อ่าโอเคครับ ตั้งค่าอัตรา frame rate ให้เป็นประมาณสูงสุด มันจะได้เป็นประมาณ สามสิบ สี่สิบ นะ ประมาณนี้นะครับ หกสิบ ไม่รู้ถึงครับเปล่า อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นราบรื่นรายละเอียดแล้วแต่เรานะครับ ว่ามือสเปค คอมหรือว่าสเปคมือถือเราอยู่อยู่ประมาณไหนก็ลอง ติ๊กเอานะครับผม อ่ะ อันนี้เสียงนะครับ อ่า ก็มีประมาณนี้แหละครับผม อ่ะ ลองมาเช็คดูนะครับ เอฟ พี เอส วิ่งประมาณ สามสิบเก้า นะของผม สามสิบเก้า สี่สิบ ลองเปิดจอใหญ่ดู อืม ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับ ประมาณเนี้ย โอเคครับ ก็ ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม เป็น เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ พอดีผมเพิ่งหัดทำ YouTube เพิ่งหัดทำสอน อาจจะยังไม่ชำนาญนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับผม